คณิตคิดไวสไตล์พี่เหลิมวันนี้มานำเสนอเทคนิคการบวกเลขที่เป็นลำดับเลขคณิต การบวกเลขที่เป็นลำดับเลขคณิตนะครับน้องสามารถบวกได้อย่างรวดเร็วเลย แต่วิธีการดูคือเฮ้ยพี่เหลิมเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นลำดับเลขคณิต วิธีการดูไม่ยากครับน้องมันจะเป็นการบวกลบเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นนะทีละเท่าๆกันนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่า 10 กลายไปเป็น 12เนี่ยบวกเพิ่มขึ้น 2 12 กลายไปเป็น 14 เพิ่มขึ้น 2 เพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ 2 ตลอดเลย อย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นลำดับเลขคณิตครับซึ่งถ้าเกิดเป็นลำดับเลขคณิตนะครับสูตรการคิดไม่ยากเลย ให้น้องเนี่ยไปหาค่าที่อยู่ตรงกลางมาแล้วให้น้องเนี่ยไปคูณด้วยจำนวนตัวครับน้องจะได้ผลบวกออกมาทันทีเลยพี่เดิมข้อนี้คิดยังไง ข้อนี้ก็คิดไม่ยากครับประเด็นก็คือน้องไปหาก่อนเลขตรงไหนอยู่ตรงกลางอย่าง 12เงี้ยกลางไหมไม่กลางครับน้องตัวที่อยู่ตรงกลางคือ 14ใช่ไหมซ้ายมี 2 ตัวขวามี 2 ตัว เพราะฉะนั้นให้น้องเนี่ยเอา 14 มา เสร็จแล้วให้น้องไปคูณจำนวนตัวก็นับไปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 มี 5 ตัวนะครับก็จับไปคูณ 5 14คูณ5ตอบ 70 ครับเรียบร้อย <laughs> ถ้าเกิดเป็นเลขคณิตนะน้องใช้วิธีนี้ได้เลยเสร็จแล้วต่อมาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างอันนี้พี่เหลิมอันนี้เลขคณิตไหมสังเกตเพิ่มขึ้นทีละ2เพิ่มขึ้นทีละ2เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเลขคณิตแน่ๆเสร็จแล้วนะครับก็ไปหาค่าตรงกลางมาแต่ปัญหาเกิดเพราะว่าถ้าเกิดน้องใช้ 14มันไม่กลางซ้ายมี 2 ตัวขวามี 3 ตัว เพราะฉะนั้นไม่กลาง 16 ก็ไม่กลาง เพราะฉะนั้นนะครับให้น้องวง 2 ตัวถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยจะกลางละแล้วให้น้องเนี่ยเอาตัวเนี้ยมาเฉลี่ยครับน้องหาค่าตรงกลาง ซึ่งตรงกลางระหว่าง 14 กับ 16 ง่ายมากบางคนจะจับบวกกันหาร 2 ก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆคิดได้เลยก็คือ 15 อยู่ตรงกลางพอเสร็จแล้วน้องได้ 15 มาก็ให้น้องคูณจำนวนตัวอย่างอันนี้มี 1 2 3 4 5 6เพราะฉะนั้นนะครับก็จับ 15 ไปคูณ 6 ก็ตอบ 90 ครับเรียบร้อย เสร็จแล้วต่อมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้นะครับน้องสังเกตค่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เพิ่มขึ้นทีละ5นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงกลางคือ 25 ครับน้อง เสร็จแล้วนะครับน้องก็จับไปคูณเลยพี่ขอนับจำนวนตัวเร็วๆนะซ้าย 3 ขวา 3 บวกตรงกลางอีก 1 ก็เป็น 7 เพราะฉะนั้น7คูณ25 ตัวนี้ตอบ 175 ครับเรียบร้อยหรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับน้องจะสังเกตเห็นว่าอันนี้ค่าลดลงบ้าง ลดลงทีละ4ครับลดลงทีละ4ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงกลางที่วงเลยนะ ตรงกลางอยู่ระหว่าง 62 กับ 58 ก็คือ 60 นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับน้องไปคูณจำนวนตัว 6 ตัวก็คือ 360 ครับเรียบร้อยเห็นไหมคิดแป๊บเดียว เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ สังเกตว่าคิดแป๊บเดียวครับ แต่ว่าน้องต้องสังเกตให้ได้ก่อนว่าเป็นเลขคณิตสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยวัยรุ่น HD มีการศึกษาอย่าลืมกดติดตามช่องพี่เหลิมไว้จะได้ไม่พลาดทริคดีๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย